สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนแล้วก็น้องเฟรินนะคะ มาดูห้องสวนสนุกที่พ่อพ่อแม่แม่เตรียมไว้ต้อนรับนะคะอ่ะใครอยากเห็นนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วไปดูพร้อมกันเลยทุกคนไป
ห้องคือประมาณนี้เลยครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าวงสวิงของประตูเนี่ยฮะ
ครับผม
ตรงเนี้ยครับ
อ่า
คือคือไม่แน่ใจความหนาของของเจ้าตัวพื้นว่า
สี่เซน
สี่เซนจะพอน่าจะเลยประตูใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ถ้างั้นตรงนี้มันอาจจะต้องแบบเหมือนเปิดวงสวิงตรงนี้หรือเปล่า
ครับใช่ก็ต้องทำเป็นเว้า
ใช่ เป็นเว้าเป็นเป็นโค้งอย่างนี้นะครับ
ครับผม เป็นเว้าหรือว่าทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วก็ยกเข้ายกออก
อ๋อ น่าจะเว้าดีกว่าครับผมใช่ครับ
เว้าดีกว่า
ใช่ครับ
ได้ครับผม
ยกเข้ายกออกน่าจะน่าจะ ลำบากกว่า
ได้ครับ
ขอบคุณครับ เพราะว่าพวกผมใช้ถ่ายงานตลอดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ได้ครับแล้วทีเนี้ยเอ่อชุดของเล่นอะไร ชุดนั้นก็คือเต็ม
คือน่าจะอยู่โซนๆนี้ครับผม
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ช่วงของเล่นน่าไม่แน่ใจความหนักของเขาเหมือนกันครับว่าคือคือมันจะแบบกดทับทำให้เกิดความฉีกขาดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่คิดว่าเบานะคิดว่าเบาเพราะว่าคือแบบเด็กเล็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับผม
ครับครับเป็นเป็นชุดจิ๋วจิ๋ว
ก็คือตัวเนี้ยผมก็คือปูเบาะให้เต็มเต็มเลยเนาะ
ใช่ฮะใช่ฮะแต่อย่างตู้เย็นต้องเอาออกเนาะ
ได้ ครับต้องเอาออกครับ
โอเค ได้ครับ
ก็เว้าเข้าตามพื้นที่
ได้ครับ
ครับผมส่วนตัวนี้ก็โค้ง
โค้งครับตามสวิงนี้เลยฮะปรื๊บ
ได้
ปึ้ง
ได้ ครับผมโอเค
ครับตอนนี้พี่เขาจะใช้วิธีตัดกระดาษมันมีความยากนิดนึงตรงที่ว่าพี่ขอ request พิเศษนะครับก็คือขอวงสวิงตรงนี้เป็นโค้งส่วนตัดเวลาเปิดมาจะสะดวกอย่างเงี้ยฮะ เปิดมาก็คือสามารถเข้าได้เลยนะครับแล้วก็จะได้แบบเพราะว่าห้องเราก็คือไม่ได้เป็นประตูบานสไลด์หลายๆที่เนี่ยเขาอาจจะสะดวกก็คือบางบ้านเป็นประตูบานสไลด์อย่างในห้องน้ำเราหรือว่าข้างล่างอะไรเงี้ย แต่นี้ไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นปัญหาสำหรับตัวพื้นตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสีพี่เลือกสีละสีตามนี้เลยฮะ นี่สีตามนี้เลย ก็จะเป็นสีแบบว่าเรียงเฉดสลับไปมาอะไรทำนองอย่างเงี้ยครับผม จริงๆก็ เป็นสีแบบว่า colorful
โทรศัพท์พี่แพรป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อมันมันเป็นฟิล์ม private พี่
อ๋อฟิล์ม private ฟิล์ม private งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลอกฟิล์มแป๊บอ๋อ <laughs> วิธีการของฉัน โอเค
โอเคครับ
อ่าแล้วพี่เขาตัดกระดาษต่อแล้วครับ การตัดกระดาษนี้ก็คือจะเป็นการตีแบบออกมานะครับเพื่อเอาไปตัดตัวเบาะอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ความแม่นยำวันที่มาติดตั้งก็คือสามารถติดตั้งได้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่สำคัญสุดเลย เพราะว่าเราจะเปิดวงสวิงตรงนี้ฟรึ้มเปิดมาก็จะไม่ติดตัวฟูกด้วยว้าวสุดยอดครับ โค้งตามประตูแน่นอน วงนี้ยังไงเปิดก็ไม่ติด เพราะเดี๋ยวพี่เขาจะ safe area กระเถิบเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งเพื่อให้ไม่ติดประตู สวยงามครับ พี่เขาวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันติดตั้งนะครับผมก็เรียบร้อยแล้ว รอดูวันนั้นว่าจะสวยงามน่ารักมุ้งมิ้งแค่ไหน โอเคว้าไปวันติดตั้งเลยไป
ตอนนี้นะเจ้าของห้องนะเขาก็หลับอยู่ทุกคนเฟรินอยากเห็นไหมลูกอยากเห็นไหมคะห้องสวนสนุกของหนูค่ะที่พ่อพ่อแม่แม่ทำไว้นะคะนี่เป็นไงคะชอบไหมคะนี่สวยงามมีป้ายเราเป็นไลฟ์ด้วยนี่พอเราเป็นชาวน้องเฟรินร้อยแปดไลฟ์นะคะแล้วก็ต้องมีนี่ด้วยนะแล้วก็นี่เลยเป็นของ Restar's Kids นะคะเป็นพื้นนุ่มนะที่ถ้าเฟรินนะเดินหัดเดินหัดคลานเนี่ยเขาจะนุ่มมากนะเขาเป็นโรงงานเลยนะทุกคนเขาไม่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะก็คือว่าเราเนี่ยเขาจะมาวัดพื้นที่นะสั่งตัดสั่งทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเข้ามุมเข้าอะไรพอดีเป๊ะเลยนะคือซึ่งแบบงานมันจะเนียบมาก
เนี่ยฮะทุกคนดูเข้ามุม
สวยงามแล้วก็นุ่มนิ่มจริงทุกคนแล้วจริงๆอันนี้เขาเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะที่เขาจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะว่าเขาเนี่ยคือปลอดภัยเขาทำออกมาได้นุ่มนิ่มที่สุดเลยแล้วก็คือเนี่ยอันเนี้ยอย่างเฟรินอย่างเงี้ยคือวันที่เขาแบบคานแล้วอย่างเงี้ยเขาจะกัดจะเลียเนี่ยคือปลอดภัยมากคือปลอดสารพิษหมดเลยทุกคนที่เนี่ยก็คือตรงตามอย่างที่เราต้องการเนาะเราเป็นคน
อืม
concern เรื่องความปลอดภัยความสะอาดเป็นอันดับแรกเลยนะทุกคนเนี่ย
แล้วห้องนี้โครงการคือเป็นไงครับ เพราะมันโล่งๆอยู่
อันนี้ใช่ไหมโครงการก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีสวนสนุกเล็กๆอ่ะก็คือจะมีสไลเดอร์นะ
อืม
มีอุปกรณ์มีหนังสือนิทานมีอะไรอย่างเงี้ยมีตุ๊ กตา มีอะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยมาวางไว้รอ
อืม
ไว้รอติดตามชม อี พี สองนะทุกคนแต่ถ้าใครนะมีไอเดียนะคะ
อืม
เช่นแบบอุ้ยพี่เฟิร์นเอาตรงนั้นตรงนี้มาใส่สิมี
เออ
มีตรงนั้นตรงนี้เลยก็แนะนำได้นะ บางทีเราก็ไม่มีไอเดียเหมือนกันนะทุกคน
อืม
อยากให้ทุกคนมาช่วยแชร์ประสบการณ์หรือว่าเกิดเป็นพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่เคยทำห้องแบบนี้ให้น้องๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบอยากมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะแนะนำกันมาได้เลยนะคะ
อีกจุดหนึ่งฮะอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้เขาว้าวมากก็คือมันจะเป็นวงสวิงอย่างนี้ฮะ
เรา อืม ใช่ใช่
นี่นะครับ คือเปิดอย่างนี้ปุ๊บใช่ป่ะปิดเลย แล้วก็ เปิดอย่างนี้เลยฮะทุกคนฮะ
และตรงนี้ก็เป็นบ่อบอลนะคะของ Restar's Kids เหมือนกันนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะหาลูกบอลมาใส่แต่ตอนนี้คือเฟดินยังเล่นไม่เป็นไงเราก็เลยยังไม่ได้เอาลูกบอลมาใส่ใช่ปะทุกคน แล้วก็คือมีนางฟ้าแม่ทุนหัว ซึ่งอันนี้ก็คือ จากโรงพยาบาลนะทุกคนที่เป็น stand นะ เราก็เก็บเอามาตกแต่งห้องนี้คือมันน่ารักมาก น้องเฟรินก็จะมีห้องสวนสนุกที่แบบว่า เวทโอ้ยนุ่มอุ้ยนุ่มนะ ขนาดก้นกระแทกไม่เป็นไรเห็นไหมก้นกระแทกยังไม่ตื่นเลย ชอบไหมคะ ห้องนี้จะเป็นของหนูนะคะ
เห็นปลั๊กรอบๆห้องนี้ไหมฮะ
อ่า
ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมีอุปกรณ์ป้องกัน
ใช่ใช่ใช่
ปลั๊กไฟอย่างดีฮะ
เรามี
หลายชั้น
เรามีอุปกรณ์ป้องกันอัดรู
เด็กแกะไม่ได้อะ
ผู้ใหญ่ก็แกะยากมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาปลั๊กมามาติดนะทุกคน
<laughs> ผู้ใหญ่แกะยาก
พี่พรีพี่พรีว่าห้องของน้องเฟรินสวยไหมคะ ถ้าสวยก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ หรืออยากให้แบบว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะ พี่พรีคนไหนมีไอเดียอะไรเพิ่มเติมใช่ปะบอกได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยพี่เฟิร์นซื้อนั่นมาตกแต่งสิอะไรเงี้ยมันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะเฟรินลืมตาก่อนชอบไหมดูก่อน เฟรินไม่ตื่นทุกคน เฟรินไม่ตื่นเดี๋ยวเฟรินไปตื่นอีกทีนู่นห้าทุ่ม ตอนนี้ไม่ตื่นนะคะสโนไวท์ตัวน้อยของแม่ ไม่ตื่นเลยค่ะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวให้เฟรินไปนอนก่อนนะคะ เฟรินไม่ตื่นจริงๆด้วย